วันนี้วันที่ 2 กันยายน 2567 วันนี้ จริงๆมีภารกิจจะมาปลูกต้นไม้ในสวน แต่วันนี้ เนื่องจากเจอ ภาวะฝนตก ก่อนหน้านี้ตกมาประมาณชั่วโมงเศษ ก็เลยเปลี่ยนเรามาดูน้ำดูอะไร ฝนตกลงมาพอสมควรชั่วโมงเศษ ก็เป็นอันว่าภารกิจวันนี้ก็เลิกล้มไป ก็มาให้ดูถ่ายให้ดูบรรยากาศของ สวน ปักใต้สวนป่าสวนยางอะไรก็มันก็คล้ายๆกันแต่สวนป่าจะดูรกกว่าหน่อยสวนยางเดี๋ยวนี้ก็จะ ทำให้ค่อนข้างที่จะ โล่งเตียน นี่คือสภาพของ พื้นที่ภาคใต้ส่วนใหญ่ที่ฝนค่อนข้างชุก พอหน้าฝนเนี่ยตกลงมาบางทีวันหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมง นี่คือสภาพที่ผมยืนอยู่ก็เป็น ร่องน้ำ ปลูกไผ่แล้วก็มีต้นไม้ต่างๆผมถ่ายให้ดู 360 องศา มีต้นไผ่ ที่เห็นนั่นก็คือซางมน และก็อีกหลากพัน อันนี้น่าจะเป็นตรงอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ค่อยได้ มีหญ้าคาค่อนข้างหายไปละ พอไผ่เริ่มโต นี่คือสภาพ สวนโดยทั่วๆไป ผมยืนอยู่ใกล้ๆกับใต้ต้น อินทนิลน้ำที่เคยลงไปให้ดูแล้ว มีต้น ของไอ้ยักษ์น่านต้นนี้ ก็คงแคลกแกลน ก็ลองดูว่าเขาจะอ๋อนี่ไม่ใช่ยักษ์น่านไอ้นี่น่าจะเป็น ข้าวหลามคาบแดง ไอ้ตัวนี้ก็เป็นยักษ์น่าน ปีนี้ เริ่มมี หน่อบินขึ้นมาแล้ว ที่เหลือก็คงจะเป็นสางหม่นแล้วก็กิมซุง ที่ผมเดินนี่ปกติแล้วถ้าเกิดฝนตกหนักๆเนี่ยจะเป็นร่องน้ำตรงนี้จะ ค่อนข้างเจิ่งนองถ้าตกสักประมาณ 3-4 ชั่วโมง น้ำก็จะรอระบาย มันจะตกลงไปในหลุม เก็บขักตะกอนที่ผมเคย ทำให้ฟัง เคยมาโชว์ให้ดูกันใน EP หนึ่ง นี่คืออีกหลุมหนึ่ง ซึ่งปลูกกับพวกผักตบชวา น้ำจะมาเก็บในนี้ นี่คือสภาพสวน ของภาคใต้ส่วนมากก็เป็นฝนจะตกค่อนข้างชุก ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ ที่ผมถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนี่ต้นตะเคียนทองหลายปีแล้ว อยู่ในสภาพที่ใต้ต้นปาล์ม ก็โตช้าหน่อย นี่ก็ให้ดูน้ำจริงๆแล้วถ้าเกิดฝนตกมากกว่านี้นี่น้ำใน บ่อรับน้ำฝนหรือเก็บกักตะกอนเนี่ยก็จะ มากกว่านี้ ทางนี้ก็จะระบายออกไปสู่ อีกบ่อหนึ่ง ซึ่งมีผักตบชวา เห็นผมก็ปลูกต้นไม้ไว้เต็มไปหมด นี่ไอ้ตัวนี้ ความยาวน่าจะประมาณสัก รวม6 เมตร เต็มไปด้วยผักตบชวา ตรงนี้ได้รับแสงพอสมควรผักตบชวาก็ขึ้นงาม รับน้ำมาจากข้างบนนั่น นี่ไผ่พวกไผ่ป่าไผ่ผากอะไรเล็กๆใช้ทำ รั้วเล้าไก่อะไรพวกนี้ปลูกไว้หลายปีแล้วเริ่มมีสวนใหม่ๆแล้วก็แซมด้วยซางมน มีต้น ยางพาราที่หมดสภาพแล้วผมก็ไม่เอาลงเพราะว่าไว้เป็นพี่เลี้ยงสมัยก่อนผมปลูก ต้นไม้ใหม่ๆ background ไกลๆนั่นก็คือต้น สักทอง นั่นก็คือสักทอง นี่คือสภาพของหน้าฝนของ ภาคใต้ตรงนี้ก็จริงๆแล้วไม่ได้ถางไม่ได้ทำความสะอาดเป็น ไว้มุม ตอนเข้ามาก็นั่งเล่นนั่งพักผ่อน นั่ง อ่านดู มือถือ หรือว่าอะไรต่างๆนี่เป็น ไผ่ ผาก ตรงนี้ไม้ก็ค่อนข้างจะรกเป็นตั้งใจจะให้ทำเป็นร่ม ไอ้ต้นที่เห็นข้างหน้านี้ เป็นพยุงไทยซึ่งอยู่ ก็โตยากหน่อยเพราะว่าอยู่ใต้ต้นซางมนไอ้ตัวนี้ก็ยังไม่ได้สาง นี่ซางมน มีพยุงไทย นี่ไผ่ผากน่าจะเป็นโคนลายกันตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก็ ไม้นน หรือว่าตีนนก ซึ่งเป็นไม้พื้นถิ่น นี่มีต้นสักทองเพราะว่าต้นแม่เขาอยู่ใกล้ๆ เขาผุดขึ้นมาตรงนี้ก่อนแล้วอาจจะต้องย้ายแล้ว แล้วก็พวกนี้ก็ กระเพาะ นี่ก็ผักโคนลาย นี่ผมออกมาข้างนอกแล้ว ถ่ายให้ดู ไอ้นี่ ผมยังไม่แน่ชัดเดี๋ยววันหลังวันหน้าผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งหลายคนก็บอกว่าน่าจะเป็น แม่ตะวอหรือว่าไผ่ สารวินแต่ผมดูมันทรง มันไม่น่าจะใช่ เจ้า ซูกาเล่นน้ำแล้ว นี่คือสภาพของ ถนนที่เดินเข้ามา มี นี่คือ ต้นมะฮอกกานี ผมเอาไอ้ เขาเรียกอะไรนะ ต้นภาษาใต้เขาเรียก ดีปลีเชือกต้นดีปลี ภาษาใต้เรียกดีปลีเชือก ก็หน้าแล้งก็รดน้ำหน่อยนึง ก็อยู่มาได้มันน่าจะปี2 ปีแล้ว ยังไม่เคยเก็บลูกไปกินนี่ลูก พอสุกก็จะกลายเป็นสีแดงออกส้ม วันนี้จะถ่ายไปให้ดู นี่คือริมคลองไส้ไก่ที่ผมบอกขนานไปกับลำเหมืองสาธารณะที่อยู่ใกล้ถนนด้านนอก นี่ต้นสักเป็นรุ่นลูกแล้ว วันนี้นี่ฝนกำลัง ลงเม็ด นั่นก็กิมซุง หลังต้น สักทอง มีขี้เหล็กอยู่ข้างหน้า นั่นเป็นสระที่ผมเคยทำไอ้ คลิปให้ดู EP หนึ่ง นี่เป็นสักต้นแม่รุ่นแรกๆที่ผมปลูกไว้ตรงเขต ถนน ริมคลองริมเหมือง ส่งน้ำสาธารณะ อันนี้ก็รุ่นลูกแหละนี่คือรุ่นแม่ของเรา เดี๋ยวจะ เดินทางย้อนกลับไป วันนี้น้ำในคลองไส้ไก่อย่างที่บอกพอฝนตกปุ๊บนี่น้ำระดับน้ำจะสูงขึ้นปกติจะเอ่อขึ้นมา ด้านบน ปลูกพวกบอน ไม้สักเกตต้นนี้ก็มันจะโตขึ้นมา นี่ผักเหลียงเพิ่งเอามาลง พวกโกศลก็มาไว้เป็นไม้ประดับ ผมจะถ่ายจะไปจบคลิปตรงทางเดินเข้าสวน นี่ต้นพยุงไทย ที่เคย ต้นน่าจะ 2-3 ปี 3-4 ปีนะประมาณเนี้ยเพราะนี่พอโดนน้ำฝน ใบเยอะก็เอ็ดละ ต้นสัก นี่ทางเข้าสวนเป็นบ่อเก็บกักน้ำฝนกักตะกอนอีกบ่อนึง น้ำก็ค่อนข้างขุ่นพอน้ำรับน้ำจากข้างบนมา ก็มาจบลงที่ต้น มหาด ที่ป้าย ห้ามเข้า วันนี้คลิปค่อนข้างยาวถ่ายให้ดูบรรยากาศของ ภาคใต้ ที่มีฝนค่อนข้างชุกเนี่ยสภาพแบบจะเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นป่าก็ค่อนข้าง จะรก เราจะทำให้สวยงามก็ต้องใช้ทุนค่อนข้างสูงในการที่จะถ้าปรับให้มันอยู่ในสภาพที่เจริญหูเจริญตา เดี๋ยว มีโอกาสผมจะพาไปดูในสวนของน้องชายซึ่ง เขาจะมีคน คอยดูแลอะไรมันก็จะ ดูเดี๋ยวก่อนจะจบนี่ก็ให้ดูร่องน้ำอีกอันหนึ่งที่รับน้ำจากของเพื่อนมาด้วยแล้วก็ จากของผมด้วยไอ้ตัวนี้จะมีน้ำขังแล้ว นี่ต้นตาล ที่บอกเคยเล่า สู่กันฟังแล้ว ก็คลิปนี้คงจบ ด้วยภาพนี้คือภาพต้นตาล อายุร่วมสมว่าสักประมาณ 14-15 ปี ก็ ขอสวัสดีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ